มีข่าวรายงานมานะว่า มีผีนะครับ ซึ่งเป็นผีของใครก็ไม่รู้แหละใน ตึกตึกหนึ่งนะตึกร้างนะผม ผมก็เลยนายซีจีก็เลยต้องมาปฏิบัติการนะ ว่าพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่จริงนะผม แต่ที่รู้ตอนที่ผมเข้ามา เนี่ยรอบๆเนี่ยมีเสียงนะผมเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงไก่เสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะผมก็ เราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ มีจริงหรือไม่มีจริง ไปดูครับ โอเคนี่ก็คือตึกที่เขาว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราปรับเลนส์กล้องนะกล้องมันรู้สึกโอเคตอนนี้กล้องก็หายไปแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะ อืมเสียงแบบ นี่เรามาคนเดียวเลยนะ หลอนมาก นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย มีไฟฉาย ก็มาดูในตึกกันนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับ มี มีเขาเรียกว่าอะไรอะไรสีที่กำแพงนะเป็นพวกแบบวัยรุ่นวัยรุ่นที่ชอบเข้ามานะครับ เข้ามาพ่นกันนะครับ มีเสียงตัวอะไรนะครับเต็มไปเลย ตามทางนะครับ พอเราเข้ามานะมีเริ่มมีได้ได้ยินเสียงอะไรแปลกนะ แต่ก็อย่าไปกลัวนะมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะ เข้าไปก็ ไม่เห็นน่ากลัวเลย โอเค เข้ามาแต่เราไปดูตรงชั้นสามกันนะผมเขาผมว่าชั้นสามเป็นชั้นอะไรที่น่ากลัวนะ จริงเมืองนี้เป็นเมืองร้างนะจะเดินทั่วเลยก็ ยาวแน่แหละ ก็ดูเอาไม่มีอะไรนะก็เข้ามานะ แต่บรรยากาศน่ากลัวนะผมว่า อืม นี่คือรถที่ผมเอามานะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีคนมาจ้องมองเราตลอดเลยนะผมว่ามันเหมือนมีคนจ้องมองเราตลอดเลยนะผม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตรง อีกตึกหนึ่งนะ ตึก ของอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะครับผม ก็เราเข้าไปดูข้างในกันก่อนอีกก่อนนะ อือหือ อือหือเราจะเป็นโรงพยาบาลร้างยังไงไม่รู้เลยนะผมที่นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นไปด้านในด้านบนนะครับผม โอเคฮะ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน นี่นะผมก็ เดินดูทุกๆช่องเลยนะผมก็ดูเอาเช็คกล้อง ไม่มีอะไรเลยนะ แต่มีเสียงอะไร เต็มไปหมดเลยนะ นี่นะเป็นห้องพักนะ แล้วห้องนี้ ห้องเขาบอกว่ามันจะมีสี่ห้องใช่ไหม ห้องที่ สี่นับจาก ห้องซ้ายด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง นี้นะ สาม สี่นะ ห้องนี้นะ เคยมีประวัติ นะ บอกว่ามีคนเนี่ย ผูกคอนะ แต่ว่าตอนนี้เชือกก็หายไปแล้ว มันจะมีคนมาแก้นะ อยู่ดีๆผมก็ขนลุกนะ นายซีจีนะ ขนลุกนะ กดขี้แน่เลยว่ะ โอเค ผมจะขึ้นไปชั้นสามนะฮะ ชั้นสามมันเป็นชั้นบนฟ้านะ ก็มีคนมา ถ่ายรูปกันเยอะนะ แล้วก็กระโดดตึกก็มีนะครับ เขาก็จะกระโดดกันตรงนี้นะ ก็น่าจะตรงนี้แหละนะ ก็ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปนะไปเมืองอะไรก่อนนะ แต่เสียงเนี่ย เสียงเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะผม น่าจะเป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นกรงขังสิงโตนะ เหมือน หรือว่าขังนักโทษป่ะ ภาษาอื่น ภาษารัสเซียด้วยผมอ่านไม่ออกนะ มีท่อน้ำลงไปได้นะ อาจจะมีอะไรบางอย่างอะไรในนี้นะ แต่เราลองลงไปดูนะ ถ้าคนปกติเขาจะไม่ลงมาแต่ผมลงมานะ เมืองนี้มันน่าจะมีอะไร บางสิ่งบางอย่าง แปลกๆนะ ผมวิ่งไปเลยนะ โอ้ย น่ากลัวเว้ย ฉันใต้ใต้ดินมันน่ากลัวกว่า ฉัน วนมา อยู่ที่เดิมนะ แต่ผมจะขึ้นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าชั้นใต้ดินเนี่ยมันเริ่มอบนะผม เดี๋ยว เหี้ย เสียงขึ้นแม่งมัน โอเค ผมจะเอกอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ มันจะเป็นโกดังโรงงานนะ ประตูเปิดได้ไหม ประตูเปิดไม่ได้นะ ก็ประตูล็อกนะ ล็อกนะ เปิดไม่ได้เลยนะ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่เดี๋ยว ประตูนี้เปิดได้ เพราะนั้นมันน่าจะเป็นตึกเดียวกับตึก เออ ใช่ตึกเดียวกันนี่หว่า เฮ้ยทุกคน ดูดิ ตอนนี้ผมเจอเลือดนะ น่าจะเป็น ถ้าเรากระโดดมาจากตรงนู้นไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น เลือดของใครแล้วเนี่ย ผมไม่รู้นะอันนี้ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่แล้ว มันน่ากลัวไปนะ ผมว่าเรากลับกันดีกว่านะ โอเคครับ ผลสรุป ผลสรุปของวันนี้นะผม เสียงเนี่ยไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่ว่า วันนี้เราสรุปผลได้ว่าไม่มีผีนะ ที่นี่ไม่มีผีนะ ดูได้จากที่ผม เข้าไปสำรวจมาแล้วนะ นายซีเจ ก็สำรวจแล้วไม่มีอะไรนะ เรากลับบ้านได้ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่านะ ผมอยู่ไม่ได้ที่นี่น่าจะอัดมาก ไปว่ะทุกคน